สวัสดีครับพบกันที่เถียงนาน้อยนะครับวันนี้จะพามาเก็บถั่วแปบนะครับ เช้าวันเสาร์ อากาศร้อนนะครับที่ศรีสะเกษ เดี๋ยวมือกล้องจะตกลื่นตกนะครับเดี๋ยวผม พาไปเก็บนะครับ เออถั่ว กว่าจะได้กินนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บ เพื่อไป ผัด ผัดผักรวมนะครับผัดแต่ถั่วก็ได้นะครับมันจะมีเพี้ยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับสารเคมี ต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้สวย บรรยากาศช่วงเช้าๆแปดโมงกว่าๆนะครับ พอรดน้ำผักเสร็จก็จะเก็บผักไปกินที่ ทำเป็นอาหารเช้านะครับ ถ้าพูดถึงว่า อยู่สองตายายก็กินได้นะครับนี่อาหารประมาณนี้ ตามน้ำพริกแล้วก็ผัดถั่วน้ำมันหอยนี่แหละครับ แซ่บหลายนะครับ นี่ครับผลผลิตที่ได้มา จะใช้เวลาหลายเดือนอยู่แต่ว่าก็ได้กินนะครับ เพราะว่าดินมัน โอ้เสียงปลา วิถีชีวิตนะครับคนทำเกษตรแบบเล็กๆนะครับครับทำพอ หิ้วน้ำรดผักตอนเช้าก็ครึ่งชั่วโมงนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้รดทุกวันบางทีมันก็มีธุระนะครับเราก็ปลูก เราก็วางแผนไว้ก็พอทำได้นะครับพอทำ อยู่ทำกินไปนะครับกับการเกษตรเล็กๆ นี่มันเลื้อยออกมา เดี๋ยวเราจะผัดน้ำมันหอยกันนี่ครับ กินไปหลายรอบแล้วนะครับนี่ ที่เขาแพ็คตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละครับ ก็ได้ อรรถรสไปอีกแบบนะครับความสดนะครับความใหม่ ก็จะเป็นแบบ นี่นะครับก็ได้จานหนึ่งก็เอาครับ เช้านี้ มีตะไคร้นะครับมีข่า มีผัก นี่ครับถั่วที่ผมทำค้างกับพ่อตอนนี้ก็เริ่มเลื้อยแล้วนะครับนี่ไม่กี่วันเองเมื่อเช้าผมก็รดน้ำ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ อันนี้คอสาวรสนะครับ คอเสาวรส ก็ได้กิน ใครทำน้ำเสาวรสเป็นนี่ก็แปรรูปไปเป็นน้ำเสาวรสนะครับ หรือไม่ก็กินกับเกลือเลยก็อร่อยนะครับ ผ่าครึ่งแล้วก็โรยเกลือใส่แล้วก็เอาช้อนตักกินเลย
อันนี้มันร่วง
อืมก็อร่อยนะครับสำหรับเสาวรส ดกดีนะครับปีนี้แดด แรงมากแล้วนะครับ ข้าวก็ สุกไวขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งรีบกันแล้วครับถ้าใครเหลืองก่อนก็ รีบเกี่ยวนะครับเดี๋ยวจะแย่งรถเกี่ยวกันนะครับ ตามคิวนะครับ ปีนี้ นะครับ นี่นะครับอาหารเช้าเราวันนี้นะครับก็ได้จานหนึ่งพอดี ผัดน้ำมันหอยร้อนๆไฟแดงซะหน่อย กับเสาวรส จากเราล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นนะครับแล้วก็มาใส่น้ำมันหอยกระเทียมทุบแล้วก็ ผงนัวนะครับลงผัดนะครับ กระทะกระทะให้ร้อนนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำมันหมูนะครับวันนี้เราผัดด้วยน้ำมันหมูนะครับ
สอง
อืม
อะไร
เรียบร้อยนะครับสำหรับ ผัดถั่วสำหรับเก็บมาจากทุ่งนาวันนี้นะครับ สวยงามครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ